สวัสดีครับ ผมนัทศุภกิจครับมื้อนี้เขามาม่วนกันเล่นสงกรานต์เล่นน้ำกันอยู่บ้านนาสีดาครับผมบ้านผู้ใดเนาะ
สวัสดีค่ะ สาวจันนะคะ มาดามภูไทหัวใจมักม่วนนะคะ พี่น้องจ๊ะ
ฝากกด Subscribe ติดตามด้วยนะครับมื้อนี้นะครับบรรยากาศเราสงกรานต์นาสีดาม่วนม่วนพี่น้อง
ตอนนี้เรากำลังเล่นสงกรานต์นะคะ อันนี้คือหน้าบ้านสาวจันนะคะถ้าตะวันก็กำลังบานพอดีจ้าพี่น้องจ้าอยู่หน้าบ้านสาวจันมาค่ะมาเล่นสงกรานต์น้ำกันจ้าเมื่อนี้เป็นเมื่อบุญบ้านพร้อมเนาะ
โดยขน้อย
จ้าดีเจนัทเพิ่นกะมานั่งเล่นน้ำสาวจันนี่แหละจ้ะแต่เสาพุ่นละค่ะสอนแรงตอนนี้กำลังเล่นน้ำอยู่หดน้ำผู้ออกมาแต่งงานบุญอยู่
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อกด Subscribe เพิ่นหน่อยเด้อ
โอ้ยังไงอะ
ช่องอะไรนะ
มาดามภูไทหัวใจมักม่วน
กับนัทศุภกิจครับนัทศุภกิจเด้อดีเจนัทพาม่วน
โอเคค่ะ